สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหก รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางสองตัวบนรัฐบาลไทยของแอดนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นเรามาไล่ชม ข้อมูลย้อนหลังของช่องก่อน สองตัวบนของแอดเอง เกิดจากการคิดการคำนวณการพิจารณาของแอดเองนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน แปด ให้วิ่งที่สองบนนะคะ เลขที่ออก เจ็ด แปด สอง เข้าแค่ตัววิ่งนะคะ สี่ชุด แปด สอง ให้ สอง เก้า รอบนี้ ต่อไป งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือน เก้า ให้วิ่งที่เจ็ด เลขที่ออก สี่ แปด เจ็ด เข้าที่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด ค่ะ เข้าที่ เจ็ด แปด ตรงๆ ให้ที่ สิบ ชุดนะคะ งวดนี้เข้าทั้งตัววิ่ง เข้าทั้งสองตัวบนเลย ต่อไปงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า หกหก เลขที่ออก แปด หนึ่ง สอง ให้วิ่งที่ สาม สองตัวบนก็หลุดนะคะ เข้าแค่หลักหน่วยนะ ตัววิ่งก็หลุดนะคะ งวดนี้ อ่า ต่อไปงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือน สิบ หกหก ออก สอง ศูนย์ สอง ให้วิ่งที่ เก้า หลุดตัววิ่งค่ะ เข้าแค่หลักหน่วย หลักสิบหลุดนะคะ สองตัวบนหลุดนะคะ งวดนี้หลุดทั้งตัววิ่ง สองตัวบน ต่อไปงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบ หกหก ออก สี่ สี่ หก ให้วิ่งที่ ห้า นะคะ สองตัวบนก็หลุดเข้าแค่หลักหน่วยนะคะ หลักสิบหลุดนะ หลุดทั้งตัววิ่ง ทั้งสองตัวบน ต่อไปงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด หกหก ออก เก้า ห้า หนึ่ง ให้วิ่งที่หนึ่ง เข้าที่ตัววิ่งนะคะ สองตัวบนก็หลุดนะคะ เข้าแค่หลักหน่วยนะคะ งอบรวบรอบนี้ หลักสิบหลุด ต่อไปงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกหก ออก เก้า เก้า ศูนย์ ให้วิ่งที่เจ็ดหลุดค่ะ หลุดทั้งสิบทั้งหน่วยทั้งตัววิ่งเลย รอบนี้ให้ที่ สิบ ชุด ต่อไปงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือน สิบสอง หกหก ออก ศูนย์ เก้า เจ็ด ให้วิ่งที่เก้า เข้าที่เข้าที่ตัววิ่งแล้วก็เข้าที่ตัวกลับ เก้า เจ็ด ให้ เจ็ด เก้า นะคะ รอบนี้ เข้าที่สองตัวบน อ่า ต่อไปรอบนี้ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง ให้วิ่งที่ เก้า แล้วก็ให้ออก เจ็ด ห้า เจ็ด นะคะ รอบนี้ ออก เจ็ด ห้า เจ็ด เข้าที่ ห้า เจ็ด สอง ตัวบนตรงๆเลย งวดวันที่ สิบสอง คลิปสปอตนะคะ ต่อไปงวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองหกหกออกห้าสี่สี่นะคะหลุดทั้งตัววิ่งหลุดทั้งสองตัวบนนะคะงวดนี้ ต่อไปงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งออกเก้าเจ็ดเก้าให้ที่วิ่งเก้าเข้าที่ตัววิ่งเข้าที่ตัวกลับอีกแล้วค่ะสองตัว ให้เก้าเจ็ดออกเจ็ดเก้าสองตัวบนก็เข้านะคะรอบนี้เข้าทั้งตัววิ่งเข้าทั้ง สองตัวบนเลยต่อไปงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสองหกเจ็ดออกศูนย์หกสามให้วิ่งที่ห้า หลุดค่ะหลุดทั้งตัววิ่งหลุดทั้งสองตัวบนให้ห้าสามแปดสามเข้าแค่หลักหน่วยเนาะ ต่อไปงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสองหกเจ็ดออกสามเก้าห้า ให้วิ่งที่สามนะคะเข้าแค่ตัววิ่งค่ะสองตัวบนหลุดนะคะ ต่อไปงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามหกเจ็ดออกหกศูนย์สามให้ ให้ที่วิ่งศูนย์นะคะเข้าแค่ตัววิ่งค่ะ สองตัวบนหลุดนะคะเข้าแค่ตัววิ่งนะคะรอบนี้ ต่อไปงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามออก หกสองหกให้วิ่งที่สี่หลุดนะคะหลุดทั้ง ตัววิ่งหลุดทั้ง สองตัวบนหลุดนะคะต่อไปงวดที่แล้วงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกเจ็ดให้วิ่งที่ห้านะคะออกสี่แปดหนึ่งหลุดค่ะ หลุดทั้งตัววิ่งหลุดทั้งสองตัวบนอ่า ต่อไปเรามาตาม รับชมข้อมูลงวดนี้กันนะคะรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสี่ทับ หกสิบเจ็ดนะคะ รอบนี้แอดให้วิ่งที่เจ็ดบนนะคะ ตัวเดียวนี้วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างนะถ้าบนไม่มาน่าจะมาล่างนะเจ็ด ค่อนข้างที่จะเด่นเลยงวดนี้ สองตัวบนของแอดก็เหมือนเดิมค่ะจัดให้ตัดให้ที่หกชุดเหมือนเดิม สองตัวบนก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะคะ อ่าตัวกันหกสอง หกสาม หกแปดค่ะ จะมีตัวเน้นตัวรองด้วยเด้อ เดี๋ยวแอดวงกลมก่อน คลิปต่อไปก็เตรียมพบกับสามตัวบนนะคะ เราว่าไปตามตัวเลขที่เราทำได้เนาะ เจ็ดค่อนข้างที่จะมาเด่นนะ ตัวเน้นให้ที่สามชุดนี้นะคะ เจ็ดสองสำหรับคนงบน้อย ก็เน้นเอาเอาแค่ตัวเน้นเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด จริงเจ็ดหกก็ค่อนข้างที่จะมาดีอยู่นะ เจ็ดหกแอดก็ชอบอยู่ แต่ว่าหกไปหลักสิบแล้วก็เลย ตัวรองค่ะ หกสอง หกสาม หกแปด อ่า มีชัย ไทยสี่ห้าหกค่ะ สองตัวบนงวดนี้นะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ